จูนเนอร์ที่บอกว่าตรงที่สุดในโลกนี้
นี่อยู่นี่เลยเนี่ย
เฮ้ยมีเราเนี่ยกำลังเอาของเข้าใหม่มาที่เป็นของสุดยอดเลยอะไอจูนเนอร์ที่บอกว่าตรงที่สุดในโลกนี้
นี่อยู่นี่เลยเนี่ย
อ๋อนี่มันคืออะไรวะเนี่ย
นี่ Peterson นะผมตัวนี้ อันเนี้ยจะแตกต่างจาก tuner ปกติ tuner ปกติก็คือจะใช้เป็นระบบไฟวิ่งเข้าไปปุ๊บก็จูนสัญญาณว่าตรงไหมอะไรอย่างงี้แต่ถ้าเนี้ยคือใช้มาจากระบบจานหมุน
ระบบจานหมุนมันคืออะไรวะ
ระบบจานหมุนมันจะเป็นระบบ tuner ของยุคเมื่อก่อนนะผมคือจะเป็นเครื่องใหญ่ๆเลยคือในตัวเครื่องเนี่ยก็จะมี frequency ความถี่ของโน้ตแต่ละตัวอยู่ในนั้นแล้วก็คือเหมือนเรายิงสัญญาณจากเครื่องดนตรีเราเนี่ยไปเทียบกันเลยว่ามันตรงไหม
ถ้าจานหมุนหยุดก็คือแสดงว่า
นิ่งใช่ครับผมลองดู
ตรงแล้ว ไหนๆขอดูหน่อยดิ
อย่างเราผมจูนเนี่ยถ้าเนี้ย
อ๋อมันหมุนอ๋อมันมีหมุนข้างๆนี้นะ
คือถ้าหมุนลงก็คือเพี้ยนต่ำถ้าตรงก็คือมันจะนิ่งอย่างนี้แหละ
อ๋อถ้ามันนิ่งมันก็จะเป็นแบบอ๋อไม่หมุนลงอ๋ออย่างนี้ทีนี้ไอเนี่ยมันมีข้อดีอะไรมันก็แค่
ใช่
tuner
จะมีเรื่องของ buffer ตัวเนี้ย
buffer คือ
คือเวลาเราต่อสายแจ็คยาวๆเนี่ยสัญญาณมันอาจจะหายไปนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่ะ
เราก็ได้ตัวเนี้ยเหมือนแบบดึงสัญญาณกลับมาให้ boost ชดเชยสัญญาณที่หายไป
อ๋อ มีอ๋อนี่มันมีปุ่มอะไรข้างๆเล็กๆด้วยนี่หว่า
เป็นปุ่มตั้งค่าพวกความถี่ครับผมเพราะว่ามันตั้งค่าความถี่ได้หลายแบบ
เอ็งกดเอ็งลองกดดิลองกดดิอ๋อกีตาร์อะคูสติกมีเครื่องหลายเครื่อง
อะไรเป็นเรื่องแบบเครื่องดนตรี นี่เป็นสีได้
อ๋อเป็นสีได้อ๋อเอ้ยโอ้โหสีสวยอ๋อนี่ไง
นี่ ปรับได้เยอะคือปรับได้เนี่ยละเอียดอะ
อ๋อเอ้ย เฮ้ยโคตรละเอียดเลยว่ะ
<laughs> แบบจุดข้างหลังยังปรับได้เลย
จุดนี้ก็ปรับได้เหรอทั้งหมดนี้ก็คือข้อดีของไอ้ strobo stop
ใช่ครับผม
stomp โอ้ยเลยสไลด์ stop stop งงไปหมดแล้วเนี่ยให้ความใส่ใจกับเครื่องตั้งสายด้วยนะจ๊ะทุกๆคน
ใช่ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
Music Arms.